สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลูกหายเครียด แม่หายแล้ว คุณยายมารศรียิ้มออกกลับมาสดใส ลูกใจชื้น คุณยายมารศรี หลังติดโควิดเริ่มสดใสออกลีลาเต้นได้แล้ว เรียกได้ว่ารับกำลังใจอย่างล้นหลาม เมื่อทุกคนทราบข่าวการไม่สบายของนักแสดงอาวุโส คุณยายมารศรีอิศรางกูร ณ อยุธยา ที่ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลด่วน เนื่องจากติดโควิด ท่ามกลางความเป็นห่วงของลูกหลานและแฟนๆ แม้ตอนนี้คุณยายจะอาการดี และกลับมารักษาตัวที่บ้านแล้ว แต่ทุกคนก็ยังคอยอัปเดตอาการตลอด อย่างล่าสุดลูกสาวอย่างอ้อยจิรวดี ก็ได้นำคลิปที่เจ้าตัวค่อนข้างใจชื้นขึ้นมา เพราะตอนนี้คุณแม่ของตนเริ่มกลับมาสดใสแล้ว โดยอ้อยจิรวดีได้โพสต์คลิปที่คุณยายมารศรีที่ออกลีลาขยับแขนเต้นตามจังหวะ พี่อ้อยพาออกกำลังกาย เรียกว่าเริ่มสดใสได้เหมือนเดิมบ้างแล้ว หลังจากออกจากโรงพยาบาล พร้อมกับข้อความ เริ่มเต้นได้แล้ว แต่ต้องค่อยๆไปทีละนิดนะคะ แค่เห็นรอยยิ้มแม่หนูก็หายเครียดแล้ว ขณะที่แฟนๆพากันเข้ามาส่งกำลังใจให้คุณยายมารศรี หลังจากที่หายไม่สบายแล้ว และกลับมาแข็งแรงสดใสเร็วๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ